ครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สุคน กับ FC ทุกท่านครับ มาเปิดคลิปอยู่วัดป่าคลอง11นะครับ วันนี้มาขับ วันหยุดมากราบไหว้ ขอพรครับ พ่อปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมานะครับ เป็น วัดป่าคลอง11สมัยก่อนก็เปิดเป็นวัด ป่าคำเรียกว่าคำชะโนด2นะครับ นี่ครับ ไหว้พระศาลากลางน้ำนี่ครับ พระพี่พระน้องมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่วันหยุดคนก็ มาหลายครับทยอยมาเรื่อยนะครับ ทยอยมาขอพรนะครับ หลายอยู่ครับ คนมากราบไหว้เคารพนับถือ นะครับ นี่ครับ ไหว้ปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมา ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณนะครับ ครับสวัสดีครับ FC
ตาไทย
โอเคไอติมไอติมไอติมเก่งจังเลยเว้ยไอติมเนี่ยน้องไอติมเก่งจังเลย เออ ไหนไอติม โอ้เถอะขูดข้องดังเขาจะว่าถึงรางหวยรางวัลที่หนึ่งเนอะนี่ ครับ วุ่นมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันบ่ครับนี่ ขูดข้องดังสนั่นหวั่นไหวครับ โอ้โชคโชคโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ตีตีตี
นี่น้องไอติม <laughs> ฮะ
ครั้งหนึ่ง
ไหนนี่โอเคเก่งจังเลยน้องไอติมเนี่ย
วางไว้
<laughs> ไอติมมา อ่ะลองดิ เอาข้างหน้า ไอติมมากระยายนะครับ มาขอพรขอโศกขอลาภพี่น้อง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง นะครับ วันหยุด มากราบไหว้บูชาปู่
มันได้ยินเสียงเพลงพญานาคด้วย
อ๋อไอติมมากับใครครับ
ไอติมจะไปขูดแป้ง
มาครับ อยู่ที่วัดป่า <coughs> คลอง11ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
ตาตึง
สวัสดีครับ